สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วคุยกันถึงเรื่องการใช้ฮีโร่อวตารกับไม่อวตารครับว่ามีความแตกต่างหรือเหมือนกันยังไงนะครับผม วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการใช้ฮีโร่ตีไกลกับตีใกล้นะครับผมว่ามีความแตกต่างดีไม่ดีข้อเสียข้อดีของมันแต่ละตัวนี้มีความเป็นมายังไงนะครับผมโดยแนะนำตัวกันแต่ละท่านก่อนนะครับนี่ท่านเดิมนะครับผมอ่าสวัสดีครับผม
นะครับ ไปดิ
ชื่ออะไรครับผมยังไม่บอกชื่อเลย
ไม่บอก หรือจะเอา
อ๋อครับครับขอโทษครับผม ขอครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับอิลันเนอร์ครับ คนเดิม
ครับผมไม่นะครับผมจะมายกประเด็นตัวแรกเลยนะครับ เราจะมาถามนะว่าฮีโร่นี่แต่ละตัวนี่ คือตีใกล้กับตีไกลนี่มีความแตกต่างกันยังไงนะครับผมเราจะถามทางฝั่งของตีไกลกันก่อนนะครับผมว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับผม นะครับ
อ่าก็สำหรับฮีโร่ตีไกลฮะ จะมีความได้เปรียบช่วงต้นเกม ถ้าเกิดเราเจอฮีโร่ตีใกล้ เราจะสามารถกดฮีโร่ตีใกล้นั้นได้ในช่วงต้นต้นเกม หลังเกมก็ ก็กดได้ฮะ มันแล้วแต่ของที่เราจะออกครับ
อ๋อครับผม แล้วสำหรับฮีโร่ตีไกลแล้วครับผมเอ้ยตีใกล้แล้วครับว่าไงครับ
ฮีโร่ตีใกล้ สู้ได้หมดครับ ฮีโร่ตีไกล ถ้าไม่ได้ตี มันก็มีค่าเท่ากับศูนย์ครับ เดี๋ยวเจอ Hammer Storm ครับ รู้จักว่า ผมอะ ตัวพ่อเลย ตันที ทุบไส้เป็นหมดครับ ตีไกลเนี่ย ออกนูมาผมออก แท็บเล็ตมาปลดนูก็ได้ จิ๊บจิ๊บ
อืมครับผม
บิงทุบ จบแล้วครับ
ครับผม แล้วมาถามว่า ถ้า จะยกฮีโร่มาฟัดกันนี่สองคนนี้แต่ละคนจะยกฮีโร่อะไรมาฟัดกันครับผมผมถามจากฝั่งคนตีใกล้ก่อนเพราะว่าตีใกล้นี่จะเลือกฮีโร่อะมาแนวไหนครับผม
ผมนะครับ
ครับ
ก็บอกไปแล้วครับ
เอเมอร์สุด
Hammer Storm แน่ๆครับ
ครับผม
หรือว่า พี เด ก็ได้นะ โหดสัสๆนะครับ
ครับผม
ผมเล่น
ครับแล้ว
ตบทีนี่ตีไกลนี่วิ่งไม่ทันครับ หางจุกตูดแน่ๆ
สายโหดเลยครับโอเคครับแล้วฝั่งตีไกลแล้วครับผม
ผมก็มันชื่ออะไรนะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันเฮ้ย โซลแอดหรือเปล่าครับ ผมอาจพูดผิดหรือพูดอะไรหรือเปล่า มันเรียกง่ายว่านินจาแล้วกัน
ครับผม
ยกมาฟัดอ่ะ เอาหนีไว้ก่อน
ครับผม
ครับ
ทับทับบวกนี่ได้ป่ะครับทับบวกกันเนี่ย
ได้ครับ
โอ้โห
แต่ต้องมีของกันเยอะสู้กับแฮมเมอร์
ครับผมแบบเอาแบบแบบเราชนมาเลยซูชิผมงัดให้เวลยี่สิบสองของเท่ากันครับ คุณคิดว่าไหวหรือเปล่าครับผม
ถ้าเกิดผมได้ตีฮะ ผมคิดว่าน่าจะไหวฮะ น่าจะไหว
อ๋อครับผม โอเคครับผมเราไม่ได้ฟังนั้นเรา
ที่เราตีใกล้มันน่าจะเปราะกว่า
ครับเราจะมาถามว่า ถ้าอยู่ใน ระยะท้ายเกมนี่ คุณคิดว่าฝั่งคุณหรือฝั่ง อีกตรงข้ามนี่จะได้เปรียบเสียเปรียบยังไงครับผมขอถามจากตี ใกล้กันครับผม
ผมนะครับ ผมสู้ได้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นตีใกล้หรือตีไกลด้วยกัน
ครับหลังเกมนะครับผม
หลังเกมเหรอ ไม่อยากจะโม้เลย วิ่งหนีให้ทันแล้วกัน แฮมเมอร์ไล่ฟัดแม่งหมด รู้จักดูดเลือดใหญ่ปะ เดี๋ยวมาซอย นี่
อ๋อ
งงดิ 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 ผมพูดผมยังงง
ไอ้เหี้ย โอเคครับผม
แหม ผมออกสะท้อนไง
อ๋อครับผม
โอ้ มีของดักเยอะ ตีไกล กระจอก บางด้วย แฮมเมอร์สตองผมถึกอยู่แล้ว
อ๋อครับผมแล้วฝั่งตีไกลแล้วผมหลังเกมมา เรามีตัวแก้ยังไงครับผม
หลังเกมเหรอครับ ผมนะสุดได้หมด แต่ของกันต้องมีนะฮะ เพราะว่าตัวตีไก่ถ้าตีเจ็บแต่โดนสะท้อน บางเลย
ครับผม
มันบางด้วยข้อเสียมันบางด้วย แต่ผมสู้ได้หมดฮะ
ครับผม
ถ้าหลังเกมครับ
ครับผม
ครับ
แล้วนี่หลังหลังอ่าหลังคลิปนะครับผมเรามาขอแนะนำขอแนะนำจากท่านกูรูนะครับว่าถ้าจะเล่นตัวตีตีใกล้หรือตีไกลนี่เราควรมีทักษะในการเล่นยังไงครับเริ่มจากตีใกล้ก่อนครับผม
ตีใกล้นะครับ ง่ายๆครับ ลาดคลิปให้แม่น ออกของให้ไว ยิ่งแฮมเมอร์สตองนี่ พี เค นี่สำคัญครับ บิงไปสตันแล้วทุบแม่งเลย คอหักแน่ๆ
มีมีมีฮีโร่ตัวไหนมาบัฟฮีโร่ตัวคุณได้เปล่าครับแบบ
โอ้ย ไม่มีฮีโร่ตัวไหนมาแก้ทางฮีโร่ผมได้หรอก เพราะผมใช้สมองเล่น ไม่ได้ใช้ขี้เลื่อยเล่น
เย
มันต่อยังไงวะ
คือ ถ้าแบบ สัก สามหนึ่งเนี่ยคุณไหวปะครับ
ผมต่อให้สิบเลยครับ
เย็ดแม่เป็นไปได้ครับ
แฮมเมอร์สตองมีเอฟเฟกต์ที่ตีกระจายเราออกขวานทองเข้าไปอีก
อ๋อครับผม
มันจะทำให้ตีกระจายแรงขึ้นเป็นเท่าตัว
ครับผม โอ้โห
รับรองถ้าอยู่ใกล้กัน ไส้ปิ้นพร้อมกันหมด
อื้อหือแต่ถ้าแบบเล่นทีมเนี้ยคุณจะช่วยทีมยังไงครับผม
ผมจะไปไล่เก็บตัวที่ เกะกะก่อนครับ อย่างเช่น support อย่าเอาแม่งไว้ กวนส้นตีน
อ๋อครับผม
ต้องทุบแม่งก่อน ผมเห็นเมื่อไหร่ของขึ้นตลอด จะตีตัวหลักๆ แม่ง stun อยู่ได้วิสเล แม่งเอ้ยพูดจะขึ้น
ใจเย็นครับใจเย็นอ๋อว่าคุณมา
<laughs>
เดี๋ยวพอดีว่าคุณเดินลงไปในบ่อน้ำครับแบบเลือดคุณเหลือน้อยคุณไปเจอโครนอสนะครับที่มีรี skill อะครับคุณจะแก้ทางยังไงครับผม
ผมก็บิงหนีสิครับ ผมจะอยู่ให้โง่นะครับ
ไม่ครับในระหว่างนั้นคือโครนอสสไลด์มาโดมแล้วครับผมคุณว่าคุณจะรอดปะครับ
เอา มันจะรอดได้ยังไง
<laughs>
ก็คุณบอกว่าตีใกล้กับตีไกล ผมตัวตีใกล้
ไม่ผมหมายถึงตัวจะมาบักคุณนะครับผมอ๋อครับผม
อ๋อโคนอสเหรอ
ครับผม
ถ้าเลือดเต็มต่อเลือดเต็มนี่ผมไม่เคยกลัวครับ
อ๋อครับผมเพราะว่าคุณเคยฟัดกับพีเดที่เกิดมาแล้วใช่ไหมครับผม
โอ้ยผมฟันมาหมดอะ
แต่ว่าโดนสเกลลอยหลังมานะครับผม
โอ้ฟันกับหมา
<laughs> คือมีตัวลอยหลังแล้วอ่ะครับผมมาตีไกลบ้างครับผมตีไกลครับตีไกล
ครับ
ครับผมจะมีคุณจะมีข้อแนะนำสำหรับคนที่เล่นฮีโร่ตีไกลยังไงครับแบบ มีข้อดีข้อเสียแบบการเล่นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ
หลังเกมเหรอครับ
ครับผม
ฮีโร่ตีไก่
ทั้ง ทั้งต้นเกมและหลังเกมเลยครับผม
อ๋อ
ครับผม
ก็เหมือนเหมือนกันแล้วฮะ ลัดคลิปให้แม่น ออกของให้ไว ใช้สมองเล่นเยอะๆ แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนเท่าที่จะช่วยเหลือได้
ครับผม
เพราะหลังเกมน่ะ สแลดอะโหดสัสๆอะ
นี่ยะ
แค่ออกของให้เป็น
ครับผม
แต่ก็อย่าไปตีเยอะละไอ้สะท้อนน่ะก็ดูๆบ้าง เจ็บเหมือนกัน
ครับผม แล้วถ้าแบบ คุณไปเจอกับฝูงนะครับเนี่ยเป็นฝูงเนี้ยคุณจะ คุณว่าคุณเจอได้เยอะเยอะสุดแค่ไหนครับผม
โอ้โห ตายสิครับ ตายอย่างเดียวสิครับ ถ้าผมมีที่จะสู้ได้ก็คืออันนี้ของผมแล้วก็แยกล่าง
คือ
พันห้าพันหนึ่งร้อยนะครับ รู้จักเป้า
ส่ง อ่าอันนี้ก็รู้จักกันทั้งนั้นครับแล้วแล้วแบบ
อ่าโอเคเรารู้จัก
คือแบบสามคนเนี้ยคุณไหวปะครับ
ไหวครับต่อให้สามเลยครับ
เฮ้ยสามคนยังไหวครับผมเมื่อกี้ฟัดไปสิบเลยครับแฮมเมอร์สตองผม
ครับ โอ้ยผมสี่คนไม่ไหวครับ
อ๋อครับผม
ขอสามคนพอ
อ๋อครับผมแล้วแบบ ถ้าหลังๆเกมมาแบบเกิดเกิดข้อผิดพลาดทั้งทีมนี่คุณจะมีวิธีแก้ยังไงเพื่อให้ให้เกมกลับมาพลิกนะครับผม
เออ มันไม่มีวิธีหรอครับ ถ้าเฟลแล้วมันไม่มีวิธีหรอครับ
เอา ไม่ผมเคยสัมผัสมาแล้วไงครับแบบคุณคุณอ่านนะคนเมื่อกี้ที่เขาเล่นโคนอสแล้วเขาพาพวกผมเอ็นทางเดียวครับผม
อ๋ออันนั้นเขามาทำดุมตกนะฮะเขามาทำดุมตกสองอันเลย
อ๋อครับผม แล้วตัวคุณนี่มีเปอร์เซ็นต์แก้หรือเปล่าครับมีวิธีแก้ไหมตีไกลอะครับ
โอ้ยยากครับ แต่ก็มี แม้โอกาสจะมีแค่นิดเดียว แม้โอกาสจะมีแค่เปอร์เซ็นต์เดียวที่จะชนะ แต่เราอย่ายอมแพ้
เย็ด
แม้บาแลกเราจะแตกสามทางแต่เรายังมีป้อมใหญ่
เย
ส็้าป้อมใหญ่เราไม่แตกเราก็สู้ต่อไป
ด เย็ดโอ้โหยังโหดเลยครับผม
นี่แหละครับ จำไว้
ครับผม
Hero of New World
ครับผมแล้วเอ้ยคุณอ่านเดี๋ยวผมขอให้ให้นิยามเกี่ยวกับฮอนนะครับผมนิยามมาโหดสุด
นิยามยังไงครับ
แบบประมาณว่าคุณเหมือนคุณวัดทิ้งท้ายไว้เมื่อกี้ครับผม